สวัสดีและยินดีต้อนรับครับ คุณอยู่กับผมบอลลูนในห้องแสงเทียน คุณเชื่อไหมครับว่า หลายคนยังกังขาว่าโลกใบนี้มีผีอยู่จริงหรือไม่ ไม่มีใครอยากเชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะเจอเข้ากับตัวเองจริงๆ เหมือนกับเรื่องที่ผมกำลังจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ หากคุณเชื่อ ผมก็เหมือนกัน เรื่องเล่าจากวิญญาณพยาบาทแต้มทำตโนด เมื่อคนเป็นท้าทาย คนตายก็ตอบสนอง แล้วเรื่องหลอนสุดสยองก็ตามมา กับเรื่อง วันเกิดตายสยอง ตัวฉันก็เป็นอย่างที่ว่า ไม่เคยเชื่อเรื่องอย่างนี้มาก่อน จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น หลังจากที่พ่อกับแม่เสียไป ฉันอยู่ในการอุปการะของน้าชายเรื่อยมา น้าใจดีและเลี้ยงดูฉันเหมือนลูก แกรักฉันมาก ซึ่งฉันก็เคารพแกเหมือนพ่อคนหนึ่ง และไม่ทำให้แกผิดหวัง ทั้งตั้งใจเรียน ช่วยงานบ้านทุกอย่าง เท่าที่เด็กวัยรุ่น อายุ สิบห้าสิบหก คนหนึ่งจะทำได้ ครบรอบวันเกิดของฉันในปีหนึ่ง น้าจัดงานวันเกิดให้อย่างคลึกครื้น มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงมาสนุกกันเต็มที่ เลิกงานคืนนั้น เพื่อนของน้าที่เป็นคนชอบเล่นหวยเบอร์เป็นนิสัย ได้ชักชวนน้าไปหาหวยกันที่หมู่บ้านหนึ่ง ห่างจากบ้านเราไปประมาณสามกิโลเมตรเห็นจะได้ น้าตกลงและพาฉันตามติดไปด้วย ฉันยังจำค่ำคืนสยองนั้นได้ดี และลืมมันไม่ได้เลยในชั่วชีวิตนี้ คณะของเราไปรถกระบะกันสี่คน ออกเดินทางประมาณสามทุ่มครึ่ง เพื่อนของน้าเป็นคนขับ คืนนั้นเป็นคืนแรมฟ้ามืด พอตกดึกมีแสงจันทร์ฉาย พอให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นได้บ้าง เส้นทางรถวิ่ง เป็นถนนดินลูกรังขรุขระ สองข้างทางเป็นป่าพุ่มค่อนข้างเปี่ยว เห็นบ้านเรือนชาวบ้านปลูกอยู่เป็นระยะระยะ ทิ้งช่วงกันไปตลอดทาง และบ้านที่เราจะไปหาหวยกันนั้นอยู่ใกล้วัด ตรงหน้าวัดมีคลองค่อนข้างกว้างและลึกขวางอยู่ ขณะนั่งในรถพวกเราต่างก็พูดกันแต่เรื่องหวยที่มุ่งหวังว่าจะได้เลขเด็ด กระทั่งใกล้ถึงหน้าวัดเข้าไปทุกที ฉันมองฝ่าความสลัวไปตามแสงไฟหน้ารถ ฉับพลันนั้นก็เห็นชายคนหนึ่ง แบกผู้หญิงไว้บนบ่ากำลังจะเดินตัดผ่านหน้ารถ อะไรนั่น ทั้งคู่มีเลือดโชกเต็มตัว ฉันสะดุ้งโหยง ยกมือทาบอกตัวเองโดยอัตโนมัติ ตกใจกลัวยังบอกไม่ถูก ชายหญิงคู่นั้นหันมาสบตาฉันด้วยสายตาที่ไร้แวว สุดแปลกประหลาด ทำเอาฉันขนลุกซู่ขึ้นมาทันที นะหยุดรถ ปากฉันร้องออกไป ก่อนที่จะคิดอะไรออกด้วยซ้ำ ระวังจะชนคน น้าที่กำลังขับรถ หันมามองหน้าฉันแวบหนึ่งอย่างแปลกใจ แต่แกก็ไม่ได้เหยียบเบรก เพราะไม่เห็นมีใครเดินตัดผ่านหน้ารถนั่นเอง แกหัวเราะหึ่ๆพูดว่า ตาฝาดแล้วนางหนู แต่ฉันเกรงว่าไม่ทันการ เห็นอยู่กับตาว่ารถกำลังจะถึงตัวชายหญิงคู่นั้นอยู่แล้ว ฉันเอื้อมมือคว้าพวงมาลัยรถกระชากเข้าหาตัวเองอย่างแรง พร้อมกับตะโกนร้องให้น้าจอดรถ ซึ่งสายเกินไปเสียแล้ว รถเสียหลักพุ่งลงไปในคลองหน้าวัดนั่นเอง สติความรับรู้ของฉันก็พลอยดับวูบลงไปเช่นกัน ดับลง มืดมิด และเงียบสนิท ฉันรู้สึกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในโรงพยาบาลประจำจังหวัด ตามร่างกายไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากนัก แค่ถลอกปอกเปิก ตามแขนขาบ้างนิดหน่อยเท่านั้น หากแต่น้าชายของฉันกับเพื่อนๆของเขาไม่ได้โชคดีอย่างฉัน สองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุกับอีกคนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ฉันรับรู้ข่าวร้ายนั้นด้วยอาการช็อก หัวใจแตกสลาย ร้องไห้ จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด ฉันตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ทำไมฉันถึงรอด และพวกเขาต้องตาย ถ้าไม่เป็นเพราะฉัน พวกเขาจะตายไหม ฉันมาคิดดูตอนนี้ ฟันธงได้เลยว่า ชายหญิงเลือดอาบไปทั้งตัว ที่เห็นนั้นไม่ใช่คน ฉันอาจโชคดีที่รอดตาย หรือวิญญาณชายหญิงนั้นช่วยชีวิตฉันไว้ก็ได้ ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือ การหลอกหลอนเลวร้ายนี้ มันอยู่ในคืนครบรอบวันเกิดของฉัน เป็นสาเหตุทำให้น้าชายฉันกับเพื่อนของเขาต้องตาย นั่นแหละที่ฉันรู้ และจะเป็นตาบาป ติดตัวฉันไปชั่วชีวิต เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไป ท่านใดที่ฟังมาจนจบ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกความคิดเห็นอย่างแน่นอน โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ และท่านผู้ฟังยังสามารถสนับสนุนช่องห้องแสงเทียนได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตาม เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวลี้ลับ หลอนสยองขวัญสั่นประสาท ใหม่ๆได้ในคลิปถัดไป ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับ